สวัสดีจ้า เอฟ ซี สุขุสุคน มื้อนี้ก็ได้ออเดอร์ไปแจกคนเร่ร่อนแล้วเด้อจ้า จากพี่สาวคนสวยมาจากอังกฤษเด้อจ้า หนึ่งพันบาท ขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เดี๋ยวรอลูกชิ้นแม่น้อยสุกพู้นแหละเด้อ จังสิได้ไปแจก เพราะว่าอันยังถ่าลูกชิ้นอันน้ำอ้นมันง่ายเนาะ มันบ่ยากปานใดเด้อพี่น้องเด้อ อ้นชงชงใส่จอกแล้วก็เรียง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 ไปเลย เพิ่นให้มาอันให้แม่น้อยหนึ่งพันให้อ้นหนึ่งพันเพิ่นก็บอกว่าบ่เฮ็ดเบิดก็ได้เด้อ จงไว้ใช้ไว้ซอยแหน่เพิ่นจั่งซี้เด้อ อ้นบ่ได้ขอเพิ่นเด้อย้ำเด้อเพิ่นอ้นบ่ได้ขออันนี้คือเพิ่นคือเพิ่นทำบุญจ้า เพิ่นเห็นคนขอทานที่อ้นไปถ่ายอยู่เนาะ เพิ่นก็เลย อยากทำบุญทำทานไปแจกคนเร่ร่อนของแม่น้อยก็เป็นลูกชิ้น ส่วนของอ้นก็เป็นน้ำไป ขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อจ้า แล้วเพิ่นก็ว่าทำบุญฝากถึง แก๊ง แก๊งนั่นในน้ำเด้อพี่น้องเด้อแก๊งจังไรหั่นเด้ออันนี้ อันนี้เอื้อยเพิ่นฝากมาเด้อจ้า จากอังกฤษเด้อจ้าเอื้อยเพิ่นฝาก เอื้อยเพิ่นฝากเด้อจ้า แล้วก็จะเว้าต่อเรื่อง เรื่องที่อ้นเว้าอัน ถึงอันเมียฝรั่งคลิปคลิปก่อนนะอ้นระบุแต่อี อีลิ้นมาเด้อจ้า ระบุแต่อีลิ้นมาอ้นบ่ได้บวกคนอื่นเด้อจ้าอ้นระบุตั้งแต่อีอีลิ้นมาคนเดียวเด้อจ้าเด้อคนที่มันด่าทอครอบครัวข่อยคนที่มันเฮ็ดใส่ครอบครัวข่อยซุมื้อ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 ในสามปี มันเฮ็ดใส่ครอบครัวพวกข่อยเด้อพี่น้องเด้อที่อ้นเว้าไปอ้นเว้าใส่เฉพาะแต่มันเด้อจ้าอ้นบ่ได้รวมกวมถึงคนอื่นแต่อย่างใดเด้อจ้าเด้อบ่ได้รวมถึงกวมถึงอันเมียฝรั่งคนอื่น หมายถึงอีลิ้น อีลิ้นม้าผู้เดียวเด้อจ้าเด้อ อีจังไรไพ่ใหม่อันนี้เด้อที่อ้นด่ามันในคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออ้นขอโทษนำผู้รักผู้ใหญ่เอื้อยอ้ายบ่สู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเด้ออ้นบ่ได้เว้าให้ผู้ใดเว้าให้แต่อีลิ้นหมาคนเดียวจ้าอ้นเว้าให้มันเคือง คือกันกับมันเว้าให้อ้นให้อ้นเคืองมันอะไรแบบนั้นแหละพี่น้องเอ้ยอันเดียวกันเลย เพราะว่ามันก็เฮ็ดทุกวิธีทางเพื่อจะให้เฮาเคืองมันเนาะอืมมันเว้าแต่อ้นบ่ได้ว่ากวมรวมของผู้ใดอ้นเว้าเฉพาะแต่บางคนจ้า บางคนคืออีลิ้นหมาเนาะอีจังไรไผไหมอีขวงเอียนน่ะอีขวง อีสันดานหมา อีขวงแฮงพี่น้อง อีขวงโลก อีขวงโลกอีหกโลกมึงน่ะ อีอีหกอีหกโซเชียล อืม อีอีลิ้นหมาอีหกโซเชียลมึงนะ เด้อ คลิปนี้ก็ เอื้อยคนสวย เอื้อยคนสวยจากอัน อังกฤษกูก็ฝากถึงมึงนำเด้อว่าเฮ็ดบุญเฮ็ด เฮ็ดบุญเฮ็ดทานให้พวกมันแหน่พวกมันบ่มีเวลา พวกมันบ่มีเวลาเฮ็ดอันเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน เอื้อยเราก็เลยฝากเงินมาให้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดหาพวกมึงอะน่ะ เฮ็ดหาพวกมึง เอื้อยเราจากจากอังกฤษเด้อพี่น้องเด้อเรางามงาม จิตใจแล้วก็ดี อืม บ่คือพวกมันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละมื้อแต่ละมื้อมันก็ตั้ง กล้อง ไลฟ์สด เว้าด่าทอคนอื่นเว้าใส่ร้ายคนอื่นให้เขาเสียหายเว้าแนวใดก็ได้เฮ็ดให้เขาเสียหาย อันนี้เขาบ่เอิ้นว่าคนดีเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีเมืองใดเขาเอิ้นคนดีเด้อแบบนี้ เว้าเฉพาะแต่อีลิ้นหมากับอันแก๊งพวกมันเว้าเฉพาะแต่แก๊งพวกมันเลย เด้อเอื้อยอ้ายบ่สุผู้สุคนผู้ที่ติดตามอ้นมาก็น่าสิฮู้เด้อจ้า อืม บ่ได้รวมกวมถึงไผเด้อแล้วก็ ผู้ที่เม่นมาว่าเออ ว่าข่อยสิเว้าใส่ผู้นั่นผู้นี้ว่าเมียฝรั่งจังซั่นจังซี่ข่อยบ่ได้ระบุเด้อพี่น้องเด้อข่อยบ่ได้ระบุผู้ใดเด้อ อืมเว้าเฉพาะแต่อีลิ้นหมาผู้เดียวเพราะว่าในคลิปที่มันเฮ็ดออกมามันก็เฮ็ดใส่ข่อยข่อยก็เฮ็ดใส่มัน เด้อจ้า มื้อนี้ก็ ขอบคุณเอื้อยคนงามเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอืม ขอบคุณหลายๆที่แล้วซอยสนับสนุนแล้วก็ซอย อ่า ซื้อซื้อน้ำเนาะอุดหนุนน้ำ เราอยากเฮ็ดบุญ ไปแจกคนเร่ร่อนจ้า ให้เพิ่นได้กินได้ยำเนาะเพิ่นก็ เห็นในคลิปเพิ่นก็อีต้นสงสารเพิ่นก็เลยอยากทำบุญ เพิ่นก็เฮ็ดให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย บ่ได้ขอนะจ๊ะไม่ได้ขอนะจ๊ะเอ้ยเราอยากทำบุญนะจ๊ะอ้นไม่ได้ขอนะ อยากทำบุญให้คนเร่ร่อนนะจ๊ะ เนาะถุงทองเนาะถุงทองก็อ้วนอ้วนพี่น้อง โอ้โห ถุงทองนี่ก็บ่เห่าบ่หยังเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่นี่ หมาข่อยนี่ บ่เห่าเลย ขายน้ำนี่กะ ขนาดห้านน้อยๆนี่กะก็ยังเว้าใส่เนาะพี่น้องเนาะอืมเซินสิได้ห้านบักใหญ่บักเต ห้านน้อยๆก็ยังเอาไปเว้าเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอันอันคิดว่าคนอัน พวกนี้หั่น ความคิดดีบ่เนาะพี่น้องเนาะ อืม มีแต่คนเฒ่าๆคนแก่ๆกันทั้งนั้นแหละเด้อพี่น้องเด้ออยู่เมืองเจริญกันทั้งนั้นแก๊งซุมนี่นะเว้าเฉพาะแต่แก๊ง อัน ซิ่งมามาเกิดนรกส่งมาเกิดเด้อพี่น้องเด้ออืม แก๊งนรกส่งมาเกิดพวกนี้พี่น้อง อืม อ้นบ่ได้ระบุถึงคนอื่นเด้อจ้าบ่ต้องเคืองเด้อจ้าเพราะว่าอ้นบ่ได้ระบุไผอ้นระบุแต่แก๊ง แก๊งนรกส่งมาเกิด อืม ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อ ที่เอ่ยเอ่ยขึ้นก็เอ่ยเฉพาะแต่พวกนั้น อ้นบ่ได้พี่บ้าเด้อสิไปเว้าให้ เอฟ ซี ผู้เพิ่นดีเนาะไผสิพี่บ้าไปเว้าให้ มันบ่แม่นเด้อพี่น้อง อืม ผู้เพิ่นดีเพิ่นก็ดีซะเหลือเกิน อืมเม่นมาให้กำลังใจอยู่ทุกคลิปทุกคลิปขอบมกขอบใจหลายๆเด้อจ้า อืม รถก็แล่นเที่ยวไปเที่ยวมาพี่น้องก็เสียงรถก็ดังหน่อยเด้อพี่น้องเสียงคนก็สิบ่อยากดังปานใด หน้าฮ้อนในนี่น้ำก็พอได้ขายอยู่พี่น้องเอ้ย พอได้ขายอยู่เด้อจ้า โอนก็เฮ็ด YouTube ไปนำขายน้ำไปนำเนาะพี่น้องเนาะ เด้ออีลิ้นหมาเด้อกูก็เฮ็ดกูก็มี กูมีประโยชน์กว่ามึงตั้งหลายเท่าเด้ออีลิ้นหมาอืม อีจังไรไผใหม่มึง อืม อีสันดานหมา มึงอะอยู่อันอยู่ซื่อๆก็บ่เป็น มึงเบิ่งคือกูนี่กูยังขายน้ำขายในเฮ็ด YouTube หาเลี้ยงชีพกูเอง อีห่าลากมึง ด่าในจังสิสะใจพี่น้องหึ ด่าอีลิ้นหมานี่จักสิด่าแนวใดมันจังสิสะใจเนาะ อืม บ่ฮู้แนวสิด่าเลยเด้อ จักสิด่ามึงแนวใดจังสิสะใจดี มึงอย่ามาเว้าเด้อว่ากูเฮ็ดใส่อันกูเว้าใส่มึงด่ามึงจังซั่นจังซี้มึงด่ากูก่อนมึงเฮ็ดใส่กูก่อนอีตาหย่ำมึง อืม เอาส่ำนี้แหละพี่น้องคลิปนี้ก็จบไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณสุขุสุคนนี่ก็ไข่งามงามเด้พี่น้องเด้อหน่วยละสิบบาทพี่น้องเอ้ย